สวัสดีครับผมมาสัมภาษณ์งานครับ
อ๋อครับเชิญนั่งครับผม คุณแนะนำตัวนิดนึงชื่ออะไรครับ
ชื่อน้อยครับ
ชื่อเล่นชื่อน้อยแล้วชื่อจริง
น้อยน้อยครับ
ดูขาดแคลนเนาะ
นิดหนึ่งครับช่วงนี้
ครับ ที่นี่สมัครตำแหน่งอะไรครับ
เซลล์ครับผม
เซลล์นะ
ใช่ครับ
แล้วเคยทำอะไรมาก่อน
เมื่อก่อนทำธุรกิจส่วนตัวครับ
ขายอะไรครับ
บอกไม่ได้จริงๆครับ
เอ้าทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันไม่ส่วนตัว
แล้วตอนนี้คุณน้อยอยู่กับใครอะครับ
อยู่คนเดียวครับ
แล้วมีเมียไหมพี่
มีครับ แยกทางกันแล้วครับเมื่อเช้า
เลิกกันเลยเหรอ
อ๋อเปล่าเขาไปบางนาครับผมมาอ่อนนุชครับ
แล้วคุณน้อยมีความสามารถพิเศษอะไรครับ
ผมพูดได้8 ภาษาครับ
โอ้แปดภาษาอย่างอังกฤษ
ได้เลยครับ
สีเหลือง
Yellow ครับ
ตอนนี้บ้านอยู่ที่ไหน
โฮมปีครับ
อะไรโฮมปิ
บ้านหม้อ
ชอบกินอะไร
สุทธิราชแดนซิ่งครับ
มันคือ
กุ้งเต้น
จบการศึกษาที่ไหนมา
เลดี้จิงกาเวลคอนแวนต์
มันยังไง
สตรีวัดระฆัง
ไม่ต้องถามอีก7ภาษาแล้วผมชอบนะพรุ่งนี้เริ่มงานเลย
โอเคขอบคุณครับ
ครับ โฮมปิ บ้านหม้อ
สวัสดีค่ะ
มาทำอะไรครับ
มาสมัครงาน
ยังไม่ได้เชิญนั่งเลยเนาะ
อ้าว ก็ คิดว่าไม่เชิญเราก็ต้องนั่งอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ๋อโอเค อ่ะแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่ออิงฟ้า อิงฟ้า
ชื่อเล่น
อิง
อ้าวทำไมไม่ชื่อฟ้า
อ้าว
มาสมัครตำแหน่งอะไรครับ
ตำแหน่งเซลล์
เซลล์ขายรถ
ใช่
แล้วเคยขายอะไรมาบ้าง
ไม่เคยขาย
ครั้งแรก
ครั้งแรก
อ่ะถ้าคุณอยากขายผมขอลองภูมิหน่อย อีซูซุดีตรงไหน
ดีตรงแม็ก
อ้าวทำไมดีตรงไหน
ก็อีสุดีแม็กไง
เออว่ะ คำถามสุดท้ายแล้วทำไมผมต้องซื้ออีซู
อีสุไม่ได้ให้ฟรี เราอยากได้เราก็ต้องซื้อ
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวผมติดต่อกลับนะ
ได้
คุณอะไรนะ
อิงฟ้า
โอเคคุณอิงฟ้านะ
จ้า
เชิญจ้ะ
จ้าจ้าสวัสดีจ้าละ
จ้าสวัสดีครับ ขายครั้งแรกนะ
สวัสดีค่ะมาสมัครงานค่ะ
เชิญนั่งครับ แนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องสาลี่ค่ะ
นี่น่ากินเคยผ่านงานอะไรมาครับ
เป็นธุรกิจส่วนตัวค่ะ
ขายอะไร
ขายหน้าค่ะ
มีที่ดินอะไรประมาณนี้
หน้าผืนน้อยค่ะ
อ๋อมีที่ดินน้อยเนาะไม่เป็นไร มาสมัครตำแหน่งอะไรครับ
แต่งขายค่ะ
ไปขาย <laughs> อ๋อโอเคขายนะ
ถนัดขายค่ะถนัดขาย
ถนัดขาย เราเคยเจอกันที่ไหนมาก่อนปะ
หนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
เหรอ
อันนี้หนูมีทำเป็นรีซูเม่ให้ดูเลยค่ะ
อ่ะไหนดูหน่อย อ๋ออันนี้คือลูกค้าที่หนูเคยขายเนาะมี200-300รายเลยเหรอเนี่ย
หนูทำงานครั้งละ2-3 ชั่วโมงค่ะ
เฮ้ย สุทธิเจริญชัยฉลองอ้าวเฮ้ย นี่พี่เป็น เคยเป็นลูกค้าหนูด้วยเหรอ
มีชื่อพี่ด้วยเหรอคะพอดีหนูจำชื่อลูกค้าไม่ค่อยได้
ใช่ นี่ไง ลำดับที่188ถึงว่าคุณหน้า
หนูเป็นเด็กตจวค่ะ
ต่างจังหวัด
ชีวิตหนูช่างอพอ
เอาพัก
อาพับ
อ๋ออาพับอ๋อนี่อ๋อพูดอะไรเป็นอักษรย่ออ๋อโอเค
อยู่ในบ้านกรกสค่ะ
โกโลโกโส
อยู่อย่างอตขส
อ๋ออัตคัดขัดสน
หนูเลยมากทม
กรุงเทพมหานครจำกัด
มหาชน
กรุงเทพมหานคร
นั่งรถบขส
บริการขนส่ง
ลงที่สตม
สายใต้เก่า
สายใต้ไม
อ๋อสายใต้ใหม่
ลงมาก็เจอผู้ชายตรงสเปค
เอาละ
เขาเป็นมอดอ
เอาเป็นแมงดา
โมเดลลิ่ง
อ๋อโมเดลลิ่งโอ้โห
อยู่กินได้สอปอ
2 ปี
3 ปี
ผิดไปปีอ่ะ
แต่ก็ต้องเลิกกันเพราะว่าเขาเป็นคนซาดิสชอบกดหัวอคอ
อม เข่า
เข่าก็เข่าค่ะ
ฮะ
หนูก็เลยแก้แค้นกดหัวมันลงมารอหอ
เลียหู
หูก็หูค่ะ
อ่ะหูโอ้ย
ก็เลยตัดสินใจไปอยู่กับรกป
ลูกกับ
ลุงกับป้า
อ๋อลุงกับป้า
ฟังประวัติหนูแล้วเป็นไงบ้างคะ
ดพจตตก
เดี๋ยวพี่จะติดต่อกลับ
นี่เลย
อคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ มาสัมภาษณ์งานครับ
อ๋อเชิญนั่งครับผม เดี๋ยวแนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไร
ครับ ชื่อ World c o o l
วอสลโอ
สระเออสระเออ
เวล ว่ากูก็จบปริญญามานะ
สระเบลไงฮะสระเบลรู้จักสระเบลไหม
อ๋อเวลนะ
ครับ
เอานามสกุลนะ
ถามอีกแล้ว
เพิ่งถามครั้งแรกนามสกุลอะไรครับ
ถามอีกแล้ว
นามสกุล
ถามอีกแล้ว
อ้าวเฮ้ย
คุณจะดูไหมนี่ ถามอีกแล้ว
อ๋อนามสกุลถามอีกแล้ว
ครับ
โหนี่เกือบมีเรื่องแล้วเนี่ย โหแต่ชื่อคุณเรียกยากไอ้หัวหัวเนี่ยเอาชื่อเล่นดีกว่าชื่อเล่น
เสือก
อะไรนะ
เสือก
เฮ้ย
ป้าข้างบ้านตั้งให้เสือก ใจเย็นๆครับ
ทำไมวันนี้กูฉุนเฉียวจังวะ แล้วมาสัมภาษณ์ตำแหน่งอะไรครับเนี่ย
ผู้จัดการฝ่ายขายครับ ที่
แล้วคุณมีนโยบายอะไรไหม
อ๋อนโยบายคิดบวกครับ
Positive Think
บวกคันละ30,000
เขามีคติประจำใจอะไรในการทำงานไหม
มีครับ ขายของแพงไม่ชี้แจงยอดจัดยัดดอกเบี้ยเชียร์อุปกรณ์ทอนเงินผิดและที่สำคัญพิชิตลูกค้าเพื่อนด้วยนะครับต้องให้เซลล์เป็นอย่างนี้ แล้วคุณเป็นตำแหน่ง GM ป่ะครับ
อ๋อผมเป็นเซลล์ เฮ้ยแต่ผมชอบพี่
ใช่
ผมชอบตั้งแต่พี่คิดบวกแล้ว
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับ
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่มาทำงานเลยเดี๋ยวผมดันให้
โอ้ยครับขอบคุณครับขอบคุณครับงั้นผมกลับได้เลยใช่ไหมครับ
ผมชอบโอ้โหเร็วๆของพี่เนี่ย
ครับ
ชอบ
ครับ ขอบคุณครับ
โอเคไป
ครับครับผม
คิดบวกลูกค้า แจ๋วดิอย่างนี้ ดีครับ
มาสัมภาษณ์งานค่ะ
นึกว่าสรรพากรมาตรวจสอบภาษี
ใช่ค่ะ
ตำแหน่งอะไรครับ
ตำแหน่งผู้บริหารค่ะ
แนะนำตัวหนึ่งชื่ออะไรครับ
อ๋อคุณพี่จะเอาชื่อในวงการหรือว่าชื่อที่อยู่บ้านนอกคะ
เอาในวงการแล้วกัน
ในวงการเหรอคะชื่อพิงกี้ค่ะ
โอ้แล้วชื่อจริง
สงบค่ะนามสกุลเสงี่ยมค่ะ
โอ้โหแม่งชื่อเรียบร้อยเนาะ
ใช่ค่ะ
ความสามารถพิเศษอะไรมั้ง
ความหัวเราะได้โดยไม่ต้องตลก
เฮ้ยน่าสนใจไหนไหนลองให้พี่ดูดิลองดิ
ลองเลยใช่ไหมพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ตลกปะ
ไม่
อันนี้ไม่ตลกนะ ขออีกทีหนึ่งเอาแบบไม่ตลก อ่ะเชิญ
พี่ตลกทำไมคะ หนูไม่ตลกนะพี่
พี่ให้ทำเลยพรุ่งนี้8 โมงเช้ามา
ไม่ดูประวัตินะ
หน้าตอนเขาประชุมกันหัวเราะแบบนี้ พนักงานจะได้คือ
สวัสดีครับมาสัมภาษณ์งานครับ
เชิญนั่งครับ
ครับ
แนะนำตัวหน่อยน้องชื่ออะไรครับ
ผมชื่อสักกลินครับ
สักกลิน นามสกุล
หีบนอก
หอสระอี บอใบไม้นอหนู ออ่างกอไก่ แล้วก่อนมานี่ไอ้น้องทำอะไรมาก่อน
ผมติดคุกมาก่อนครับพี่
เฮ้ยคดีอะไร
คดีฆ่าครับ
แหมน้องตลกเขาเล่นกันเยอะคดีค่าแท็กซี่ไม่จ่ายใช่ไหม
ฆ่าคนตายเนี่ยนะครับผม
ไอ้น้องไปฆ่าใครอ่ะ
ฆ่าตำรวจเลยพี่
เฮ้ย แล้วไอ้น้องไปฆ่าเขาทำไม
มันเรียกผมว่าไอ้น้องผมเลยฆ่ามันเลย
ขนาดนั้นเลยคุณสักกลิน
ครับพี่
แล้วมาสมัครตำแหน่งอะไรนะครับ
เป็นผู้จัดการครับ
ความสามารถพิเศษอะไร
ผมเล่นมายากลได้พี่ ผมเป็นลูกศิษย์ของเดวิดคอเวอร์ฟิลด์
เฮ้ย ที่เขาทำโบอิ้งเจ็ตหายอะนะ
ใช่ครับ
แล้วทำได้ไหม
ผมทำได้แค่ มอไซค์หาย
เฮ้ยหายยังไงอะ
คือวันนั้นผมจอดไว้ที่ห้างฮะลืมเอากุญแจออกกลับมาหาย
อ่ะงั้นเดี๋ยวผมติดต่อกลับไปนะ
ครับ
แล้วแจ้งความยัง
แจ้งแล้วครับยังเงียบอยู่เลย
ขอให้ได้รถคืนเร็วๆนะอ่ะไป
ครับขอบคุณครับ
ครับ มอไซค์หาย สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ทางนี้
อ๋อสวัสดีครับ
เชิญครับเชิญครับโอ้นั่งก่อนนั่งก่อน
มานัดสัมภาษณ์งานครับ
โอ้โหแล้วมายังไงเนี่ย
ขี่มอไซค์มาครับพี่
ฮะตาบอดเนี่ยนะ
อ๋อพอดีมากับพี่ชายครับพี่ชายแขนด้วนแล้วก็เขาบอกทางผมก็แค่บิดอย่างเดียวครับพี่
โอ้โหโคตรความสามารถเลย
ครับผม
มาจากไหนเนี่ย
ทองหล่อครับพี่
ป้ามาสมัครตำแหน่งอะไรครับ
ดูแลระบบกล้องวงจรปิดครับพี่ที่นั่งเฝ้าจอครับพี่
โอ้โห
ครับ
คงจะได้เรื่องอยู่เนาะทำไมไปยังไงมาไงได้ตาบอดเนี่ย
สมัยก่อนผมก็ไม่บอดหรอกครับ
ครับ
พอบอดมาแต่ผมก็คิดซะว่าบอดตานี้ตาหน้าเริ่มเล่นใหม่ครับพี่
ป้า เมื่อก่อนคุณทำอาชีพอะไรครับ
สมัยวัยรุ่นผมเป็นทหารครับพี่ทหารหาเรื่องครับ
ทหารอะไรครับ
ทหารพรานครับพี่
นั่นมันคนละพานกันนั่นมันอันธพาลนี่เราเป็นทหารพราน
ครับอยากให้พี่ยิ้มครับ
ครับผม
พูดแล้ว เรื่องมันสั้นครับพี่
ยาว
ยาวครับ ตอนนั้นผมอยู่หน่วยสอดแหนมครับพี่
สอดแนม
สอดแนมครับ
ครับผมสอด
ขาซ้ายพี่
ครับ
ผมก้าวขาซ้ายไปเหยียบครับพี่
กับระเบิด
ขี้ข้าศึกครับ ผมจำได้ครับมันเหม็นแบบเวียดนามเวียดนามครับพี่
สงสัยแม่งแดกเฟอมาเยอะ
แต่พี่เชื่อไหม ขาขวา
ครับ
อันนี้ไม่ได้ตลกนะครับพี่
ไม่ตลกแล้วออกมาซีเรียส
ผมเหยียบดังกิ๊ก
กับระเบิดแน่นอน
ผมคิดในใจแล้ว ยังไงก็ต้องมีสี่
โอ้โห
ผมเลยเต็งสี่ไป5,000ครับพี่เปิดมาแม่งมีแต่หกโดนผู้กองแดกครับ
ว้าได้สรุปที่เล่ามาเนี่ยตาบอดยังไงผมยังไม่รู้เรื่องเลย
ผมแอบดูผู้หญิงอาบน้ำครับพี่
อ้าว
โดนไม้เสียบปลาหมึกแทงตาครับสองข้างเลย
โอ้
สรุปแล้วพรุ่งนี้ผมเริ่มงานได้เลยใช่ไหมผมเฝ้าจอเก่งนะพี่
โอ้โห มาขนาดนี้แล้วมาทางไหนไปทางนั้นเลยนะไป
ขอบคุณครับ
ครับ
ต่อทางนี้
เอาทางนี้ฮะ โอ้เดี๋ยวเฮ้ยเอาข้อมูลกลับไปด้วย
ทางนี้ครับพี่อ๋อทางนี้ครับ
ทางนี้ครับ ครับผมไปเฮ้ยโชคดีโอ้